สิ้นสุดการรอคอยในที่สุดก็มาแล้วจ้า สติกเกอร์ลาย Maser Gamer ที่จะมาพร้อมความเกรียนเต็มพิกัดสไตล์ Maser อย่าลืมมาจับจองเป็นเจ้าของได้ง่ายๆ เพียงแค่คลิกลิงก์ใต้คลิป เท่านั้นท่านก็จะได้สติกเกอร์ลายที่หล่อน่ารักและเกรียนที่สุดใน สาม โลก เอาวะ เอาดิ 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 นาคลอสเหรอครับ นาคลอสเหรอครับผม มาดิครับผม มาดิครับผม ควงควงควง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าป้อมอย่ายิงป้อม
Okay.
เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม Maser Gamer คนเดิมครับผมครั้งก่อนครับเราไปเล่น Taara ใช่ไหมเราเล่นแบบสายแท้งเลย แล้วทีนี้ครับผมอยากจะเล่น Taara แบบสายใหม่มากฮะเดี๋ยวก่อนนะนี่ Taara แล้วก็มาใน skin ใหม่ครับ นี่บอกเลยว่าโคตรเท่ดูดิ นี่ดูมีความเป็นผู้หญิงมากขึ้นเนาะครั้งก่อนที่แบบว่าแทบจะไม่มองเป็นผู้หญิงเลยสักนิด แต่ว่าครั้งนี้มาแบบว่าดูเป็นผู้หญิงมากยิ่งขึ้นนะฮะ ส่วนไอเทมเนี่ยผมจะขอดูก่อนว่ามีคนเขาแบบ set item ไว้แบบเป็นสาย carry บ้างไหมฮะ คืออยากเล่นเป็นสาย carry บ้างอะ่ะ ไม่ค่อยอยากเล่นเป็นพวกสายแทงเท่าไหร่อ่ะ เอาเป็นไอเทมชุดนี้ไปเลยดีกว่า ผมคิดว่าน่าจะโหดนะฮะ มา เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า ตานี้เราจะไม่เล่นแทงเว้ย เราจะเล่นเป็น carry สุดโหด มาดูกันซิว่ามันจะโหดแค่ไหนครับสำหรับ Taara เล่นเป็น carry นั่นเองนะครับผม มา วันนี้เดี๋ยวเราจะเป็นสายแบกทีมเองนี่กดไปเลย โอ้โห ทีมนั้นมีนักเรียนด้วยอ่ะ เฮ้ย แอบเล่นในเวลาเรียนวะเนี่ย ครูด่าเนี่ย ฟ้องครูนะ โรงเรียนไหนนะ เฮ้ย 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 ไม่เอานะ ไม่เอานะ เจอกับพี่มันอันตรายนะ บอกไว้เลยว่า Taara ตัวเนี้ย เจอกับพี่รับรองว่าน้องต้องตายนะ กดก่อนได้เปรียบครับผม ผมเล่นเป็นฟาร์มป่าดีไหมหรือจะเล่นเป็นแบบ execute หรือเล่นเป็น punish เอาเป็นฟาร์มป่าดีกว่าครับ ผมบอกเลยว่าผมจะเล่นเป็น carry นี่เดี๋ยวพิมพ์บอกก่อนว่าไม่แทงนะ เออไม่แทงนะ อ่า เราจะไม่เล่นเป็นแทงนะ เราจะพิมพ์บอกเพื่อนไว้เลยว่า เราจะบอกว่าเราไม่แทงนะ เออ ถ้าอยากเล่นแทงก็เล่นเอง พี่อยาก carry โอเคครับ มีแทงมาอีกตัวหนึ่งแล้วครับผมเป็นปลาหมึกโพไซดอน <laughs> ใช่เหรอวะปลาหมึกโพไซดอน แล้วก็มีนาครอสนะฮะ ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหานะฮะ ถ้าเกิดนาครอสฟาร์มป่าเราเดี๋ยวผมไปฟาร์มป่าเขาก็ได้ ก็ชิวๆนะครับผม มาเกียนเคอะไรวะ เมื่อกี้นาคอสเขาพิมพ์เรื่องเขามาเกียนเคอ๋อมาเกียนเคอ๋อก็คือแบบมาเกียนเหรอโอเคโอเคอะไรประมาณนี้ป่ะ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูฮีโร่กันบ้างนะครับว่าทีมเราที่ pick มาได้มีตัวอะไรบ้างนะฮะ ทีมเรานะครับก็จะมีเวล่านะครับ มียอนมีไอตัวปลาหมึกโพไซดอนเนี่ยไม่รู้ชื่ออะไรแล้วก็ Taara ตัวผมแล้วก็นาครอสนั่นเองนะครับ ส่วนทีมเขานะครับก็จะมี Taara เหมือนกัน Taara นี่รู้สึกว่าจะเจอทุกเกมเลยนะฮะ ทีมนั้นท่าทางจะเล่นเป็นแทงค์นะเพราะว่าดูจากไอ skill ที่เอามาเนี่ยเขาเอาเป็น heal มานะครับ แล้วก็มีไวโอเลตมีไอโลกิเนี่ยไม่รู้มันชื่ออะไรอเลเซอร์อเลเซอร์ <laughs> แล้วก็นาครอสนะครับแล้วก็โมทรอสนั่นเองโอ้โหทีมนั้นแท้งสองเลยเหรอก็ก็หนักอยู่อะนะผมบอกเลยว่าก็หนักใช้ได้อยู่แต่แบบว่าอวตารใหม่ของเราไงแบบ skin ใหม่อะนะมันย่อมจะโหดกว่าอยู่แล้วน้องๆคงจะพิมพ์แบบว่าเฮ้ยพี่เจมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยอวตารใหม่อวตารเก่าความสามารถมันเท่ากันมันต่างกันที่ rune นี่เฉยไหมพี่ส่วน rune ก็ผมเอาเป็นตีแรงกับวิ่งไวนะฮะคือแบบว่าเราจะวิ่งตบวิ่งตบอย่างเดียวเว้ยเพราะว่าเรามันสายสาย carry เว้ยเราจะไม่เล่นสายแท้งเรามาเจอกันครับว่า Taara ตัวนี้มันจะโหดแค่ไหนเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมสักครู่หนึ่งมา ซื้อธนูมาก่อนเลยแล้วผมก็อัพมาเป็นอันนี้ก่อนนะครับผมไอ้ skill ควงเนี่ยควงทะลวงเนี่ยควงทะลวงควงไปเลยครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้มานานแล้ว ควงไปแล้วเราก็ไปป่วนป่ามันนะ ผมว่าผมไปป่วนป่ามันดีกว่า นาคอสนาคอสไม่น่าจะฟาร์มตรงนี้นะเขาน่าจะไปฟาร์มฝั่งฝั่งซ้ายก่อนไม่ใช่ฝั่งขวาก่อนฝั่งซ้ายบ้านอะไรล่ะเจ เราก็ตีเนียนเลยครับตีเนียนเข้าป่าเขาเลยนี่เนียนๆไปเนียนๆย่อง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 เออจะไปแฮบไม่รู้เรื่องครับไม่มีใครรู้เรื่องแล้วก็ล่อป่ามันเลยครับผมตีป่ามันเลยทีมนั้นรู้สึกว่า Taara กับไอ้โมทอสจะไปกันตรงกลางนะฉะนั้นเนี่ยข้างบนก็ชิวๆมาฟักเกอร์เลยแหละนะจังหวะนี้ก็ชิวๆตัว ตบตบนี่ครับผมสวยครับเขาเรียกว่าการป้นป่าป้นป่าเลยนะเรามาตีตัวนี้ต่อถ้าเขาไม่สนใจเราเราก็ไม่สนใจเขาครับเราก็ตีไปชิวๆไม่มีใครสนใจมา โอ้โหนี่เลเวลไหลมาเทมาเลยเนี่ยแบบนี้เอาว่ะตรงนี้เหมือนเพื่อนเรามันจะเหมือนจะไปหาเรื่องเพื่อนเรานะฮะมาเด้เอาเป้าเอาเป้าล่ะเอาเป้าล่ะพี่เอาโหดนะเอาเป้าล่ะหรือจะเอาหรือจะเอาหรือจะเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบไปแล้วอะเมื่อกี้ถ้าควงทันนะมีเหลืองนี่ไงตบตบยับอะบอกเลยว่าพี่ตบยับนะใครก็ได้ประเทศไทยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ย first blood เอ้า แล้วทำไมทีมเราโดน first blood ใครโดนวะเนี่ยโหเป็นยอนนะฮะ เป็นพี่ยอนในตำนานของเราโดน นี่ไงเราได้ขวานแล้วครับเราได้ขวานแล้วผมว่าผมวิ่งนะผมจะได้เป็นสายวิ่งผมจะไม่ค่อยอยู่ติดเลนนะฮะ เพราะว่าเราเป็น carry ที่ดีนี่ไงเอาเป้าเอาเป้าล่ะเอาเป้าล่ะหรือจะเอาหรือจะเอาเอาเป้าโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโมทอสว่ะโมทอสของของใหญ่ของใหญ่ไม่ดีไม่ดีนะคนนี้เขาแน่นนะ เขาแน่นอยู่ถ้าเราไปเสี่ยงนี่เราอาจจะเสียชีวิตเองได้นะครับผม โลกิยังไงโลกิเนี่ยมันมี skill แบบว่าขัดแข้งขัดขามันยากอะนะ เราพยายามแบบเคลียร์ creep เคลียร์ creep ไป เราก็วิ่งมาตัด ตัดอันนี้หลังป้อมโอเคเพื่อนเรายังไม่เอานะถือว่าตอบโจทย์ ตอนนี้ครับมังกรได้เกิดมาเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่ายังไม่มีใครมา เราพยายามวิ่งเข้ากลางไหมเพราะว่าทีมเราก็ยังไม่มีใครมานะฮะหรือว่าเราจะไปเอาไปแย่งเลสมันก่อนแล้วกันนะเพราะว่ามันไม่มีใครสนใจอ่ะทีมนั้น ฝั่งนี้เราก็แย่งเลสมันง่ายๆไปครับผมชิวๆ motherfucker นี่แล้วก็นี่เรียบร้อยครับแย่งเลสแบบชิวๆไปออกรองเท้าเลยนะ เราจะได้วิ่งแบบรัวๆนะครับผม โอเคเมื่อกี้ผมว่าผมเห็นอะไรแบบๆผมว่าผมเห็นอะไรแบบๆนี่ไงเอาเบ้าเอาเบ้าล่ะมาดิกด ulti แล้วจังหวะนี้ไม่สนใจว่าใครจะว่ายังไงตอนนี้ก็กด ulti แล้วไงอ่ะนี่ไงมาดิพี่อะ carry แล้วใครอะแคร์คุณนี่ไงพี่อะ carry แล้วใครอะแคร์คุณนะครับผมมังกรเลยปะล่ะมังกรเอาเอายังไงเล่านาคอสนาคอสหรือนาคอสจะไฟนาคอสจะไฟหรือเปล่าพี่คุม map หมดแล้วนะพี่คือ Hammer Storm นะนะครับผมนี่ไงนี่ไง โอเคครับโอ้โหตอนนี้นาคลอสบอกเลยว่าโอ้โหมันคุม map แบบนี้ผมจะเก็บเวลยังไงล่ะครับพี่ชายครับผมยังไงล่ะนี่ไงนี่ไงอย่าอย่าซ่าอย่าซ่าโอ้โหเข้มเข้มเหลือเกินมันคงจะบอกโอ้โหเอ้ Taara ตัวนี้เป็นผู้หญิงจริงไหมเนี่ยไม่บอกนี่นึกว่ากระเทยนะเข้มอะไรเบอร์นั้นเอาวะเอาวะเอาเด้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 นาคลอสเหรอครับนาคอสเหรอครับผมมาดิครับผมมาดิครับผมควงควงควงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าป้อมอย่ายิงป้อมป้อมอย่าโอ้แล้วป้อมมันยิงเราพอดีอ่ะโอ้ป้อมโฟกัสถูกตัวเฉยเอาว่ะเรียบร้อยโอ้โหได้อยู่แหม เมื่อกี้เข้มไปหน่อยนะไม่ใช่อะไรเข้มไปหน่อยแบบว่าโชว์โชว์ความเข้มปัดได้อยู่นะผมฆ่าไปสองตายหนึ่งก็มาดูฐานะทางด้านการเงินผมรวยกว่านาคลอสนะครับผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการเล่นนะ Taara ที่มันมาบนนะได้ Taara เดี๋ยวพี่จะโชว์ความสามารถที่แท้จริงของ Taara นะ มาเฮ้ยตอนนี้เรารู้สึกว่าเราต้องอยากไปตีมังกรเนี่ยอยากมาตีมังกรจังเลยเนี่ยเอาหน่อยป่ะเอาหน่อยป่ะเพื่อน เอาหน่อยป่ะล่ะ เพื่อนเราไม่มาผมก็ไม่ค่อยอยากไปคนเดียวนะผมรู้สึกไม่ค่อยดีรู้สึกไม่ค่อยอบอุ่นเท่าไหร่นะไปคนเดียว เดี๋ยวเราไปวิ่งป่าเขานะฮะคือผมจะวิ่งป่าบ่อยๆนะวิ่งป่าเขาจะแย่ง buff เขารัวๆเลย โอเคไม่มีใครอยู่ตรงนี้ฉะนั้นผมแย่งเลยดีกว่า แย่ง buff ครับไม่สนใจว่าใครจะว่ายังไงตอนนี้ก็จะแย่ง buff ต่อไปนะฮะโอเครู้สึกว่าตรงมังกรจะจะไฟแล้วเดี๋ยวผมรีบไปเลยดีกว่า มาเราได้รองเท้าแดงแรงฤทธิ์แล้วมาเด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 มาดิเอายังไงเอายังไงเอายังไงมาดิมาดิมาดิแถวนี้พี่คุมขอโทษทีถอยไปถอยไปหนูถอยไปถอยไปหนูถอยไปมาดิมาดิโอเคสวย โอ้โหเอาเรื่องว่ะไหนไหน Taara ทีมนั้นเหรอมานี่ดิ Taara วิ่งติดอะไรวิ่งติดอะไรน้องวิ่งติดอะไรจ๊ะมาคุยกับพี่หน่อยสิมาคุยกับพี่หน่อยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ไอ้ครอทอสอะไรชื่อแม่งอะไรก็ไม่รู้นะจังหวะนี้ต้องมาเจอกับพี่หน่อยแล้วอะไรเล่านาคอสพี่ตบหมดบอกก่อนจังหวะนี้พี่โหดจริงไม่ติงนางตังนิงชิกระโปกลิงพูดจริงๆไม่เลอ เอายังไงอะ ทีมนั้นรู้สึกจะเล่นเป็นแทงป่ะขอดูก่อนอ๋อทีมนั้นฝ่ายนั้นเล่นเป็นแทงอะฉะนั้นเนี่ยเรา chill chill เนี่ยแย่ง buff รัวๆเลยดีกว่า ไม่มีใครเอา buff ใช่ไหมอ้ายไม่มีไม่ไม่มีก็บ้าแล้วมีดิ นี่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 แย่งเอาว่ะเอาอะไรจะเอาจะเอาเหรอนายมันสายถึกแต่เรามันสาย damage you know เอาเปล่าเอาเปล่าจะเอาหรือเปล่าแน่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  เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาเรื่องเอาจะเอาหรือเปล่าเนี่ยจะเอาหรือเปล่าถามสักคำว่าคนเบื้องหลังเธอคือตัวเธอใช่ไหมล่ะจะเอาหรือเปล่าล่ะเฮ้ยจะเอาหรือเปล่าล่ะไวโอเลตไวโอเลตเธอจะเอาหรือเปล่าเธอจะเอาไหมพี่อะของจริงไม่ติงนางตังนิงแช่กระโปกลิงรู้จักว่าไอ้น้องนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมผมเริ่มเจ็บผมเริ่มเจ็บผมเริ่มเจ็บแล้วผมเริ่มเจ็บเอ้ยเพื่อนฮิวโอ้สวย โอ้เมื่อกี้ขนาดปลาหมึกบอกกูกระโดดช่วยมึงแล้วนะคือแบบว่าสุดๆแล้วอ่ะจริงๆสวยได้หมดอยู่ทีมเราได้หมดอยู่นะ นี่ขนาดทีมผมบวกกัน สองสาม คนเองนะ เฮ้ยเอาเรื่องมาครับเวล่าบอกมาพี่อ่ะนี่กะละแมเก็บตกจบแล้วเด้อยังไงล่ะเขาเรียกว่ามาทีหลังแต่ดังกว่าเฟ้ยไอเทมที่ผมจะออกชิ้นต่อไปเป็นไอเทมชิ้นนี้นะฮะบวกโจมตีอีกหนึ่งร้อยแล้วก็ลด cooldown ด้วย บอกเลยว่าลด cooldown ทำให้ skill หนึ่งกระโดดได้รัวๆครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนไอ้โลกิมันจะดันเกินไปละ มันจะมันชักจะเหิมเกริมเกินไปแล้วนะห่วยป้อมเรานี่เกือบแหกนะไม่ดีละไม่ดีละเดี๋ยวนะ ควงก่อนควงก่อนเรียบร้อยครับมังกรมังกรมังกร เอามังกรดีกว่ามังกรเธอเรา เสาไปทำไมนี่แย่งมังกรครับการแย่งมังกรคือเป็นอะไรที่สุดยอดโอ้ยไม่ได้โอ้จะแย่งมังกรเพื่อน เพื่อนบางคนจะบอกโอ้โหเจมังกรกูมึงก็จะแย่งเนาะปะโทอะไรเล่าไอเนี่ยไอเนี่ยคิดว่าเป็นใครโหดเหรอโหดเหรอสวยงามครับ มาคือต้องบอกว่า Taara นี่เป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นเป็นอันนี้ก็โหดนะ มาแย่งป่ามาเลยแล้วกันไม่สนใจครับเฮ้ยขอได้ปะ คือผมผมต้องการเอาวะหลงมาอย่างนี้ก็ล่อสิครับหลงมาอย่างนี้ก็ล่อสิครับผมนี่ครับล่อสิครับไม่สนใจว่าใครจะว่ายังไงครับผมโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในป้อมในป้อมมันมันโอ้โหมันมันเอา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 เฮ้ยเฮ้ยเอาวะเอาวะเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะเรารอจังหวะอยู่นะเฮ้ยเอาไงล่ะเอาไงล่ะโลกิโลกิเอายังไงเอายังไงโอเคมาได้ item ละมาดิเฮ้ยนายสายถึกจริงเปล่าถึกจริงหรือเปล่าขอทดสอบหน่อยสวยอ่าเอาดิเอาดิ มาครับตอนนี้ทีมเรานี่บอกเลยว่าเดือดป้าสเดือดป้าส ตอนนี้เลือดผมน้อยว่ะกลับดีกว่า กลับไปฟาร์มตรงกลางเฮ้ยผมไม่ได้ค่อยได้เก็บ stack ของขวานเลย ซื้อขวานมา เก็บ stack ของขวานหน่อยไหมล่ะเจ โอเคเดี๋ยวผมขอไปฟาร์มเก็บ stack ของขวานนิดนึงนะขอเอา ไอ้มังกรหน้าโง่นี่ก่อน ไม่ใช่มังกรอันนี้มันคือค้างคาวนะฮะผมไม่เคยมองมันเป็นมังกรเลยมันคือค้างคาวที่น่ารักตัวหนึ่งนี่ไง แล้วก็ตบใส่กระบาลไปสวยงามมากด ulti เลยดีกว่า นี่เนี่ย <laughs> ขอลัดหน่อยแล้วกันนะเพื่อนนะ แล้วเราก็เลือดเต็มแล้วทีนี้กด ulti เล่นสามสิบวิรอไปดิเจ มาไม่เป็นไรหรอกรีแป๊บเดียวก็เสร็จนะเราต้องคิดในแง่ดีเข้าไว้ มาแล้วจากนั้น item ชิ้นต่อไปเนี่ยผมออกเป็นอะไรดีเดี๋ยวผมขอดูก่อนอ่าเป็นกางเกงนี่เลยนะฮะเพิ่มเลือดนะเป็นขวานขวานเพิ่ม damage นะครับผมเอาละบวกป่ะบวกป่ะบวกป่ะล่ะเอาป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 ่ะล่ะเอาป่ะล่ะเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นแล้วกด skill ค้างไว้เลยนะฮะเพราะว่าคิดว่าน่าจะมีปลาเค็มมันน่าจะมีปลาเค็มเร็วๆนี้มาดิมาเปิดก่อนได้เปรียบเสมอนะครับผมมากด ulti กด ulti เลยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอรอจังหวะก่อนเราต้องบางทีเราต้องรอจังหวะจากคนนี่ไงไอ้มอทอสมาทอสมาดิใครก็ได้ใครก็ได้พี่อาศัย damage you know โอ้โหโหดโหดบอกเลย Taara สายนี้ตบยับยูยี่อีสปอร์ตแมนอินเดอะปอร์ตสปอร์ตเกิลนี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรจะเอาเหรอเฮ้ยเพื่อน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 มันจะเอาผมมันจะเอาผมเพื่อนไอ้ยังไงยังไงอุ้ยหายไปเลยอุ้ยไอ้กระโดดซ้ำทีนึงเฮ้ยโอ้โห บอกเลยว่า Taara ตัวนี้ใครก็ได้ทุบหน้าแหกทุบหัวยุบหน้ายุบยูยี่อีสปอร์ตนี่กด ulti ด้วยนี่เอาจบเลยเหรอ โอ้โห Taara ตัวนี้บอกได้เลยว่าเกมไวฮะ มันหมดยุคของ Taara สายแท้งแล้วเว้ยโอ้โหปลาหมึกโพไซดอนได้นะฮะไม่ธรรมดาอยู่แล้วกัน แหมไอ้ปลาหมึกโพไซดอนได้ได้ไงเนี่ยโอ้โหเราอุตส่าห์ไปบวกตั้งบ่อยนี่ห่างกันนิดเดียวเองอะ ผมก็รวยกว่านะ โอ้โหผมก็รวยกว่าทำไมผมไม่ได้เสียใจ <laughs> นี่แหละครับก็เป็น Taara สาย damage นะฮะบอกเลยว่าโคตรโหดตีแรงมากๆฮะตบทีเนี่ยแบบว่าไวโอเลตเนี่ยแล้วก็นาคลอสเนี่ยโอ้โหต้องมีต้องมีแบบยึกยักกันบ้างอ่ะโดนตบทีนี่เกือบตายฮะซึ่งตอนนี้ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดเป็น Taara สายแทงของฝ่ายนั้นเนี่ยสู้เราไม่ได้แน่นอนฮะเราโหดกว่าเท่าที่ลองเล่นดูนะฮะสาย damage จะโหดกว่าสายแทงนะฮะ Taara สาย damage นะในความคิดผมอ่ะรู้สึกว่าตอน late game มามันก็ต้องผันตัวเป็นตัวแทงแต่ว่าตอนต้นเกมเนี่ยมันจะทำเกมได้ดีกว่ามากๆเลยนะในความคิดของผม โอเคครับก็จบไปฮะเป็นไงกันบ้างครับผม Taara สาย damage กระโดดตบยับตบยับกันเลยทีเดียวนะหน้าแหกกันเลยโอเคครับผมสนุกกันไหมครับถ้าเกิดสนุกเนี่ยอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ที่ Channel Maser Gamer เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกด Subscribe ไว้รอเลยบ๊ายบายจ้าวู้ฮู้